เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ของค่ำคืนนี้ครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับรายการศึกป่าตองคอมแบทครับซึ่งเป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับชกในคู่ที่สี่ครับในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด และคู่นั้นผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับระหว่างทางด้านมุมแดงครับอภิสิทธิ์โชคดีมวยไทยครับนักชกมาจากจังหวัด
พังงา
พังงานะครับจาก
โชคดีมวยไทย
อ่าอ่าพังงานี่อยู่อำเภออะไร
บุระบุรี
อาจากคุระบุรีครับถือว่าใกล้ๆระนองนะครับวันนี้พบกับดีเลนแม็กซิมัมมวยไทยจากออสเตรเลียนะครับเอาเลยครับอภิสิทธิ์ดูเหมือนว่าเคยไปต่อยที่ตอนเด็กๆครับหลังจากนั้นก็ไปต่อยอยู่เขาหลัก
ใช่ ครับ
ต่อยประจำอยู่เขาหลักแล้วกลับมาต่อยที่บางลา
ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้ มาซ้อมที่ค่ายโชคดีมวยไทย
ครับ
ของเจสุดานี่ถือว่าบำรุงดี นะครับดูเครื่องนี้มาร่างรูปร่างเนื้อตัวดีมาก
ใช่ ครับ
ซ้อมมาเต็มที่
ครับเต็มที่ครับ
นะครับ วันนี้เจอกับชาวต่างชาติก็เชยชกกับชาวต่างชาติอยู่ประจำ
ครับผม
นะครับวันนี้ชกกับชาวต่างชาติที่เวทีป่าตองคิดว่าเราจะชนะเขาได้ไหม
ต้องดูกันบนเวที
อภิสิทธิ์นี่เป็นมวยที่ถนัดอะไรดี
ผมฝีมือครบเครื่อง
ฝีมือนะครับก็เพื่อนนะครับ
ครับ
แต่ได้ข่าวหัวใจรั่ว บางที บางทีก็สู้ วันนี้
ต้องดูบนเวที
อ่าวันนี้คิดว่าเต็มที่แน่นอน
ครับผม
อ่าบอกพี่น้องชาวโคตรบุรีเชียร์หน่อยคืนนี้
ครับฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมเต็มที่แน่นอน
เอาละครับวันนี้มีเท่าไหร่ใส่หมด
ครับ
นะครับมีรถขายรถ
ครับ
มีบ้านขายบ้าน
ครับ
อยู่วัด เอาละครับไอ้สิบอกว่าวันนี้มั่นใจเต็มที่นะครับอายุเท่าไหร่ตอนนี้สินี้
ยี่สิบสาม
เพิ่งจะยี่สิบสามครับถือว่ายังแหมหนุ่มแน่นมากๆนะครับเจอกับนักชกจากประเทศออสเตรเลียโอเคดีเลน
สวัสดีครับ
you know เอ่อสวัสดีครับโอ้พูดไทยได้นิดหน่อยนิดนิดอ่า
Yeah,
how long you live in Thailand?
ก็ได้ Uh, not live, stay.
No, they do uh, you uh, come to fight
One month, one month,
one month, only one month,
one month.
but you สวัสดีครับ okay.
Yeah, yeah.
Ah, yeah. And then tonight uh, you fight with a Thai Thai fighter.
So happy.
And too much, uh, too much uh, uh, fight.
Yeah, yeah.
And you how many fight?
Uh, ten all up.
Ten, ten fight. Uh,
Ten five. Yeah.
you fight in Thailand before?
Uh, three time.
This in Thailand, winner lose in Thailand.
One, one win, one lose, one draw. So
Uh, This year,
<laughs> fifty fifty. You know,
this year, not yet.
finish it.
<laughs> Oh, one, one win, one lose, one draw.
One lose, one draw in Thailand.
Oh, everything you have already.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Uh, win, lose, draw.
This time winner tonight.
Uh, and tonight?
Winner,
Tonight?
winner.
Sure.
Yeah.
Why you sure? You are good training?
Hi.
You good training, very hard,
Yeah, always, always training hard.
hard training. Uh, and I tonight I think I I, I hope uh Austin man come to see you, come to cheer, uh, cheer you.
Cheer me on. Yeah.
Uh, and then you can pick uh, to uh, welcome for Aussie Australian fighter come to see you tonight.
Everyone from Australia and Patong, come show up and support the Aussie. Let's go.
And then when you come for Australia, come tonight, it is uh, Aussie, Aussie, Aussie.
Oi, oi, oi.
Aussie, Aussie, Aussie.
Oi, oi, oi.
Aussie.
Oi.
Aussie.
Oi.
Aussie, Aussie, Aussie.
Oi, oi, oi.
เอาละครับคืนนี้แม่มีออสเตรเลียรับรองว่าเวทีกระหึ่มแน่นอนครับชกในคู่ที่สี่ครับ ในพิกัดร้อยสี่กิโลกรัมนี้บอกว่าใครอยู่ใครไปยังไม่รู้ครับ